สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่อง TheTooK ToyOta ทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะครับ วันนี้บรรยากาศยามเช้าๆ วันเวรโชว์รูมของเซลล์ตุ๊กนะครับ พอดีมีรถ hilux revo Z edition สี่ ประตูตัว Entry ตัวเริ่มต้นที่จอดรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับผมแต่ทีนี้ความแตกต่างที่ผมอยากจะมาถ่ายคลิปเก็บไว้ในช่องเนี่ยก็คือในส่วนของรถคันนี้ได้ทำการติดตั้งตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของ Toyota ใส่เข้าไปที่ตัวรถนะฮะนั่นก็คือเจ้าชุดตกแต่งกันชนด้านหน้า และยังมีชุดตกแต่งกันชนด้านหลังนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูว่าตัวอย่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่เรามาดูที่ตัวชุดตกแต่งบริเวณด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับ ตัวนี้นี่ก็คือจะเป็นชิ้นนี้ที่ติดตั้งไปที่บริเวณชายกันชนด้านหน้าบริเวณด้านล่าง ชิ้นงานตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานสีดำเงานะครับนี่ตัวนี้ดำเงา ตัวนี้ก็จะเป็นดำด้าน แล้วก็จะมีตัวนี่คล้ายๆเหมือนตัวจัดระเบียบอากาศเหมือนเป็นฟินนะครับ ตัดอากาศนะจัดระเบียบอากาศที่จะไหลเข้าไปบริเวณใต้ท้องรถนะครับ ให้อากาศไหลผ่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เอาจริงพอใส่ตัวชุดนี้ก็ทำให้ตัวรถดูมีมิติเพิ่มเติมนะเออดูดูมีอะไรนะครับเนี่ยแล้วตัวรถเป็นตัวรถสีเงิน ด้วยความที่ว่าตัวชิ้นงานตัวนี้ครับมันเป็นสีดำใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็เป็นสีดำมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวรถมีความดุดันมากขึ้น เพราะว่าตัวฝากระจกครอบกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเห็นไหมครับเนี่ยดูหล่อขึ้นนะเออสวยงามใช้ได้นะครับผมอ่ะส่วนอื่นตัวรถก็ยังเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มีใส่พวกอ่ากันสาดข้างนะครับ แล้วก็พวกกระบะ liner อะไรพวกนี้นะครับผมตัวล้อยังเป็นล้อเดิมแต่ถ้า hilux revo Z Edition ถ้าจะให้หล่อขอล้อสักชุดนะครับอ่าล้อสักชุดแต่เดิมๆก็ใช้ได้นะเพราะเดิมๆเขาก็ให้ยางเป็นยางแบบยางค่อนข้างดีเลยเป็นยางรถเก๋งนะตัวยางทูรันซ่าเนี่ยผมให้ดูทูรันซ่ารหัส ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ เอาง่ายๆยางรุ่นเดียวกับตัวเจ้าคัมรี่นะครับเนี่ย ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ เนี่ยถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูด้านท้ายนี่ให้ดู นี่คือรุ่น Entry นะเออรุ่น Entry เนี่ยนี่ก็เป็นตัวชุดตกแต่งกันชนด้านท้ายนะครับเนี่ยมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติดูสวยงามมากขึ้นนะครับเออเนี่ยถ้าไม่ได้ไปติดตั้งตัวกันชนเหล็กนะครับ ใส่ตัวนี้มันก็อารมณ์เหมือนตัวมิดแต่นี่ตัว Entry ผมว่าคันนี้น่าจะเอาไป จัดล้อสักชุดนี้ผมว่าหล่อเลยนะเออ นี่ก็จะเป็นตัวชุดตกแต่งกันชนด้านท้ายของแท้จาก Toyota นะครับ อ่า คลิปนี้ก็ พากันมาชมคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบตัวรถนิดนึงอ่ะมุมไกลก่อน นี่มุมไกลหล่อไหม แล้วก็กระบะ liner ของแท้ของ Toyota นะครับ คันนี้เป็นรถ ของที่โชว์รูมที่เขาเตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ อ่ะให้ดูมุมอีกมุมหนึ่งผมว่าดูหล่อนะ เดิมๆก็หล่อแล้วแต่ว่าถ้าได้ล้อสักชุดหนึ่งผมว่าจะหล่อกว่านี้นี่คือตัว entry ตัวเริ่มต้นนะเออ ใครก็ตามที่อยากจะหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องฟังก์ชันออปชันอะไรมากมายเน้นใช้งานทั่วไปผมว่า Entry มันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะครับนะผมทำคลิป อ่ารีวิวสเปครถตัว Z Edition เกรดรุ่น Entry ไว้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะรู้ข้อมูลของตัวรถ อยากจะดูรีวิวสเปคออปชันต่างๆของตัวรถนะครับเข้าไปดูได้แต่นี้ผมมาถ่ายตัว รถที่ใส่ตัวชุดตกแต่งกันชนด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาทุกท่านมาชมเจ้า Hilux Revo นะฮะใส่ตัวชุดตกแต่งกันชนด้านหน้าและด้านท้ายซึ่งเจ้าราคาตัวชุดตกแต่งกันชนด้านหน้าราคาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับส่วนกันชนด้านหลังตัวชุดตกแต่งนะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทสำหรับใครก็ตามที่ใช้ Hilux Revo อยู่และอยากติดตั้งนะครับสามารถไปสั่งได้ที่ศูนย์บริการ Toyota ใกล้บ้านท่านเลยหรือใครที่อยู่ละแวกเมืองทองตีวานนท์ปากเกร็ดนะครับแวะมาหาเซลตุ๊กได้ที่โชว์รูม Toyota เอนิมิไทยสาขาเมืองทองติวานนท์นะครับเดี๋ยวเซลตุ๊กให้คำแนะนำในการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรพวกนี้ว่าตัวนี้เหมาะไหมน่าติดตั้งน่าใช้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใครอยู่ละแวกแถวนี้ก็แวะมาสอบถามเซลตุ๊กได้เลยนะฮะ เอาล่ะยังไงหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องของเซลตุ๊กด้วยนะครับ หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับช่องทางการติดต่อของเซลตุ๊กนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู โอ เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้จะมีงานมอเตอร์โชว์นะครับช่วงปลายมีนาเนี่ยเซลตุ๊กจะเข้างานวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก มีนาคมใครก็ตามที่มีโอกาสแวะเวียนไปเดินชมรถในงานช่วงวันนั้นเนี่ยก็แวะมาพูดคุยกับเซลตุ๊กได้นะครับเซลตุ๊กจะเข้างานมอเตอร์โชว์วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะฮะ เข้าไปเจอกับเซลตุ๊กในงานได้นะครับยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ ยังรอ